เฮ้ยเขาเปิดทาง
ช่วยเพื่อนหน่อย
ไม่ตายพี่พิมพ์ไม่ตายพี่พิมพ์ไม่ตาย
กูตื่นแล้ว
ต้อง TC เอาเหี้ย
อย่าเพิ่งครบหน่อยเฮ้ย
โอเคเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ไม่รู้กองเราที่
คะแนนผู้ชนะนะครับในการชิง4จักรพรรดินะครับจะเป็นไปตามนี้นะครับผู้ชนะจะได้3คะแนนนะครับเสมอ1แพ้0นะครับ คะแนนอุ้ม นะครับคะแนนอุ้ม ผู้ที่อุ้ม จะได้1คะแนนนะครับต่อ1ส่วนผู้ที่โดนอุ้มนะครับ จะเสียคะแนนก็คือ -1 นะครับ ส่วนฝั่งที่โดนอุ้ม อันนี้เข้าใจไหมครับ
คนที่โดนอุ้มไม่ได้ศูนย์หรอครับหรือติดลบหรอครับ
คนที่โดนอุ้มจะต้อง-1คะแนนครับ ส่วนคนที่ได้อุ้มจะได้บวก1คะแนนครับ
ก็เท่ากับว่าถ้าสมมุติว่า Koi อุ้มผม2ผมอุ้ม1ก็ Koi ได้1คะแนนถูกไหมครับ
ก็เอาง่ายๆ Koi อุ้ม20ใช่ไหม Koi จะบวก20แล้วSparkly โดน20ก็จะต้องลบ20ครับ อันนี้เข้าใจไหม
ไม่พี่หมายความว่าแล้วถ้าผมอุ้มได้คือคะแนนก็หักลบกันเหรอหรือว่ายังไง
ใช่คะแนนจะหักลบกันครับ อ่ะ คุณได้คุณก็จะบวก1คนที่โดนอุ้ม ถ้าก็จะลบ1
เดินไปต่อพี่หน่อย ไอ้เติร์ดเดินไปต่อพี่ไอ้พี่เบิ้มหน่อย
อันนี้เข้าใจไหมครับ
เดินไปข้างๆอยู่พี่เบิ้มหน่อย
ครับพี่
ครับพี่นี่ Koi เข้าใจ Sparkly เข้าใจถูกต้องไหมครับ
เข้าใจครับ
ใช่ครับโอเคแล้วก็เล่นเต็มที่นะครับ ห้ามหนีห้ามหลบซ่อน
บัฟได้ไหมครับพี่
บัฟได้ครับในกรอบครับในกฎของประเทศเลยครับ
อันนี้ปล้นได้ไหม
ปล้นได้ครับ
โอเค
นะครับเล่นเต็มที่ห้ามหนีห้ามหลบซ่อน ถ้าตรวจสอบพบเห็น ว่า
แล้วปล้นได้
แก๊งใดแก๊งหนึ่งนะครับเล่นไม่เต็มที่ หนีหรือหลบซ่อน แก๊งนั้นจะถูกปรับ5 ล้านนะครับ เข้าใจไหมครับทุกคน
พี่โนครับเมื่อคืนถามพี่แดนนี่เรื่องการปล้นเขาบอกว่าไม่ปล้นครับ
ตอนนี้ให้ปล้นแล้วครับ หรือจะไม่ปล้นครับ
ขอบคุณ
คุยกันเลย
ขอบคุณครับ
ผมว่าต้องปล้นอ่ะเพราะว่ามันตัดกล่องซ่อมตัดอาหารตัดอะไรได้ครับ
เราคงว่าเต็มตัวเลย
เอายังไงเอาประชาธิปไตยไหมเนี่ยโหวตกันเลยเพราะสองแก๊งมันเป็นเรื่องของคุณสองคนอ่ะ
ปล้นครับ
เอาถ้าให้คน
สวัสดีครับ
ถ้าให้คนเล่นโหวตแต่มันผมว่ามันไม่โอเคแล้วครับให้
เพราะว่าปล้นไปเลยก็ได้ครับพี่โน
ถ้าสำหรับพี่
เลยครับ
เขาเยอะกว่าผมประมาณ
แดนนี่มาข้างหน้าหน่อย
เพราะว่าถ้าให้มองว่ามันเป็น story ปกติอะผมว่ามันควรจะทำให้เหมือนกันหมดเลย
ไม่ผมว่า TC ต้องคิดเลยครับถ้า
30
TC บอกให้ปล้นได้ก็ปล้นได้ครับเพราะว่าเมื่อวานผมถาม TC แล้วผมไม่ได้คิดเอง เขาพี่แดนนี่บอกว่า
แดนนี่ไอเรื่อง story สิ่งที่กับพันเนี่ยให้ปล้นได้หรือให้ปล้นไม่ได้
ขอบคุณครับเต็มที่อยู่แล้ว
ไม่อยากให้ปล้นครับเพราะปล้นไปมันก็
ส่วนตาสู้สู้สู้ครับ SPL สู้ครับจากใจคนเชียร์โคอีโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
งั้นอยู่ที่ตกลงกันเลยครับว่าจะปล้นกันไหม
คือแดนนี่ต้องทำให้มันเหมือนกันทุก
แต่ว่า คะแนนสูงกว่าอยู่แล้ว
ใช่งั้นก็คุยตั้งแต่ fight แรกเลยครับถ้า fight แรกปล้น fight ต่อไปก็เอาแบบตามนี้เลย
แล้วแก๊งอื่นนี่คือต้องปล้นเหมือนกันป่ะครับอย่าง JK กับ ASAP พวกเนี้ยจะให้ปล้น
ใช่ครับ
ต้องเป็นเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
งั้นก็ปล้นนะครับ
ก็ปล้นเป็นแบบจำกัดของไหมครับของที่เล่นอ่ะ
ไม่ปล้นตามปกติเลย
อ๋อโอเคครับ
ก็อิงจากปกติเลยก็ได้
ก่อน
ตามกฎประเทศก็ได้ครับ
ก่อน 2 ทุ่มมันเก็บได้ครับถ้าเกิด
ใช่ครับ
เพื่อตัดกล่องซ่อมตัด
ใช่ใช่ง่ายดีอันเนี้ย
ใช่ครับใช่
เนาะเอาไปตามนี้นะครับ
อีโมตึง
ๆอะไรนะ
ครับน้อง
ใบเหลืองอะไร
อ้าว
อ๋อใช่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 ในกิจกรรมเนี้ยถ้าเกิดสมมติใครอ่ะพลาดโดนใบเหลืองนะครับโดนใบเหลืองนะครับจะต้องโดนหัก1คะแนนนะครับจะไม่โดนใบแต่จะไปโดนหัก1คะแนน
ได้ครับ
ส่วนเรื่องบัฟนี้สองแก๊งนี้ลองตกลงกันหรือยังครับ
ไม่เอาตามกูเลยตามกฎประเทศจบ
ง่ายดีครับ
ง่ายดีเอากฎประเทศเลย
กฎประเทศคือบัฟได้เหรอ
ก็เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผู้ชนะนะครับคะแนนจะได้นะครับผู้ชนะได้3คะแนนเสมอ1แพ้0นะครับคนเอ๋อผู้อุ้มจะได้1คะแนนนะครับส่วนคนที่โดนเอ๋อจะโดนลบคะแนน1คะแนนนะครับเล่นเต็มที่ห้ามหนีห้ามหลบซ่อนถ้าตรวจสอบพบเห็นว่าคุณเล่นไม่เต็มที่คุณหลบคุณซ่อนแก๊งนั้นจะโดนปรับ5ล้านนะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนโอเคและเดี๋ยว2 ทุ่มจะเป็นการเริ่มนะครับ
อันนี้ไม่มีรีเลยใช่ไหมครับ2 ทุ่ม
มี3 ทุ่มไหม
รี3 ทุ่ม
3 ทุ่มครับ
รี3 ทุ่มแล้วก็ยาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
เอ้ยนี่ใคร
โอเคครับ
โอเคครับ อ่ะเอ็กมาคุยหน่อย
ถุงศพเยอะ
มาประชุมตรงนี้เลยดิ
ได้ครับพี่
พี่พายุมานี่หน่อย
Sparkly ถ้าบัฟอะไรตามปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวจบเราค่อยขอโทษขอโพยกัน
ครับไม่คือ
เกมครับ
ครับครับ
กลับเลยกลับเลยเดี๋ยวเขาเสกถุงศพไว้ในบ้าน
พี่พายุ
ฮะไม่เช็คชื่อที่ TC เลย คนที่ไม่มาคนที่ไม่มา
Sparkly มา Sparkly มาเนี่ยครับ Sparkly มาเนี่ย
เราเยอะกว่าเพื่อน
เยอะกว่าก็เฮียแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคุยเรื่องแผนตรงนี้ก็ได้คุณ
พี่บ้างอะไรพี่
ไม่มีใคร
แผนอ่ะ มันจะมีพี่จะมีเรื่องสองอย่างพี่ว่าเล่นบ้านอ่ะมันอาจจะล้มหมดเว้ยแต่มันจะได้ตรงที่ว่าตำรวจอาจจะมา take เราทันแล้วอาจจะตัดกำลังคนก็ได้เพราะเราได้เปรียบไอ้เราเสียเปรียบถูกไหม
ใช่พี่เราเสียเปรียบประมาณคน
เราเสียเปรียบอ่ะเราเล่นตั้งรับ ก็อย่างที่เราเคยซ้อมๆกันเลย เล่นล่างไม่ work ลอยเข้ามาขึ้นมาชั้นสอง
ไม่เราจะเล่นบ้านใช่ไหมเนี่ย
จะต้องเล่นพี่ว่าต้องเล่นมีใครเห็นด้วยไหมมีใครไม่เห็นด้วยบ้างมีใครมีอะไรแนะนำมาลองมาพูดมาเลย
เขาเล่นความหมายของเขาเล่นเต็มที่คือยังไงของเขาอ่ะ
เรื่องที่ก็คือไม่หลบ
เราเจอไฟ
ไม่ใช่ว่าเราไปแอบอยู่ตรงที่เมืองบนอย่างเงี้ยอยู่ตรงทะเลอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยตัวไว้อย่างเงี้ยคือไม่เหม่อไม่แอบอะไรเงี้ย
น่าใครเหม่ออ่ะ
เล่นเต็มที่ก็คือมีการไฟเราเล่นอยู่บ้านได้มันเป็นอุ้ยมันเป็นเทิร์นของเราไอในกรณีคือเราไม่ได้ไปหลบถึงขนาดว่าเราไปแอบหลบอะไรประมาณนั้นในการหลบ
รับหาคีด้วยนะครับ
ครับครับ
อะไรนะ
ฮาคิ
ส่งตัวแทนรับฮาคิ
ไปเอาฮาคิฟรี
หนูถามเพิ่มเติมหน่อยไอ้ที่เล่นไม่แอบเนี่ยคือแบบว่าถ้าแบบว่าไป reset ตัวแยกได้ใช่ปะ
ก็ถือว่าไม่แอบแล้วพี่
ไม่แอบเราไม่แอบ
อะ
แอบก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าเราไปอยู่ที่กีเหล็กเมืองบนอย่างเงี้ยเราไปแอบอยู่กลางทะเลอย่างเงี้ยไปแอบอ่ะ
Sparkly ครับขอตัวแทนคนหนึ่งรับฮาคิครับใช้ได้หนึ่งลูกนะแจกฟรีครับ
อันนี้มีใครฮาคิงั้น
ครับ
พี่ถือเนี่ย
เดนนี่ครับผู้ชายโน่ครับ
คนโอเค
โอเคพี่เบิ้มไปแล้วใช่ไหม
ของในตัวใครไม่อยากโดนปล้นไปเก็บก็ได้นะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไปเลเบลก่อนไหม
ไปเลเบลก่อนได้19ตัวผมจะใช้ยังไงเนี่ย
สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงแล้ว
มีปืนครับมีปืนมีสวิปเบสครับมีไม้
แล้วคุณโมโม่เช็คหน้ากากผมไหมครับเนี่ย
Sparkly สู้ไม่สู้มาเดียวนะครับ
เฮียพวกเราไหวเว้ย
ถ้ามีอยู่
ใช่ใช่พวกเราไหวใช่
เราไหวเว้ย
เราไหว
อะไรก็วันที่ประชุมมึงก็บอกว่ามึงอยากเล่นกันไง
ฮะ
จะมางงมางอมเลย
เหลือ20 นาที
ไหวเสียงอย่างแผ่วเลยดูดิ
เหลือ20 นาที
มันไม่ไหวนะเนี่ยมันแผ่วตั้งแต่เริ่มโอ้โห
ไปเรารีบกลับไปรีถุงศพด้วยไป
หาทำอะไร20 นาทีต้องรวม
โอ้เขา
เวลาเอาของไปเก็บไว้ตู้ก่อนแหละไม่รู้แหละ
แถวเบิกรถ
ก้าวมาขึ้นกันพี่ก้าวอยู่ไหน
ใครมีรถอ่ะเบิก
H
กลุ่ม5 50 15 20 25 30ไอ้เหี้ย32คน
ใครยืนมืออ่ะ
ไม่รู้เว้ย32คนก็32วะ
พี่มิวเดี๋ยวผมกลับเลยนะได้
คนละ3โตไปเขาอยากเก็บคนละ3โตไหวอยู่
อยู่เอาคืนมาเลยเร็วๆ
ฟิวไปกับคนที่มีวอลดิฟิว
น้อยมา
บุดด้า
ว่า
เต็มที่นะพี่เฮ้ย เฮ้ย
หมูน้อยมา
อะไรครับเนี่ย
ไอหมูน้อยอย่าช้า
พี่ก็ครับ
พี่นู่น
พี่เจ้าฮู้ไปไหนวะ
ครับ เอาพี่
ได้เปิดสตอรี่
ไปไหน
เราได้เล่นละ
หมูน้อย
พี่ต้องอีโม2ยังไงก็ไหวโอ้โหผมจะโดนใบเหลืองก็ดีครับ
เดือนนึงมันมี2 เดือนมันมีครั้ง
เดี๋ยวไปเปลี่ยนใส่สูตรหน่อยดีกว่า
อยากให้ใส่ให้เต็มที่
บัตรประกันที่ใส่
คือแบบว่าหันหน้าแบบหันหน้าใส่กันเลย
ไม่เกี่ยวเลยครับบัตรประกันไม่เกี่ยวเลยตัดทิ้งไปเลยครับก็คือว่าใส่ได้ปกติเลยครับ
กาแฟดีใส่
ก็คือเรื่องหนีแค่บอกเฉยว่าพูดง่ายถ้าคุณแบบไม่ได้หนีไปบนเขาอะไม่ได้หนีเพื่อแบบแอบอะ
รถก่อนเลย
เข้าใจครับพี่
พอสมมติว่าคุณหลุดออกไปแล้วปุ๊บคุณหลุดออกจาก
ใส่รถได้ป่าวะเกาะ
คุณก็หารถไปเติมกลุ่มรวมใหม่เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
อะไรงั้นเลยทุกคะแนนมีค่าถ้าเราโดนเราก็ติดลบ ถ้าเขาโดนถ้าเราอุ้มเขาได้เราก็บวกเข้าใจใช่ไหม
พี่ขับบอกพี่
ครับพี่
ขับไปก่อน
ถ้าเราโดน10 20เคส20เงี้ยเราก็ติดลบ20เลยนะ แต่เข้าใจแต่คนเราน้อยอะแต่ก็นั่นแหละเป็นกิจกรรมให้เราแล้วเราก็เล่นให้เต็มที่แล้วกัน
เล่นเอาสนุกครับพวกผม
ใช่เล่นเอาสนุกแล้วกันเอาให้เป็นประสบการณ์ให้มันแบบ หลังๆเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวเองต้องไปเจ็ดเทพอีกถ้าเองตกจากที่เนี้ยอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรให้เองได้เยอะ
ครับพี่
โอเคครับ
นั่นแหละลองเล่นดูอันนี้เป็นครั้งแรกอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ มีอะไรก็เล่นต่อใช่เล่นต่ออย่าไปเบรกหรืออย่าไปอะไรโอเคไหม
ครับครับ
เข้าใจครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
แนว
เดี๋ยวถุงศพเดี๋ยวไปใส่ตู้ให้ถุงละ8ตู้ละ80แกงละ80ถุง
ถ้าแล้วตรงนี้เสียอะไรไหมครับหรือว่าแค่เข้าตู้
เข้าตู้อย่างเดียวครับใช่
โอเคครับ
เดี๋ยวบอกว่าครั้งนี้มีปัญหาครั้งหน้าพวกมึงก็มาดิวะอะไรเงี้ย
ไอ้แบ็คไปเบิด
เอามาแล้วมาแล้ว
เคเรื่องถุงก่อน
ไป
ไปกลับบ้าน
บ้านใช่ไหมพี่บ้านใช่ไหม
ขับรถได้ใช่ไหม
ไปบ้านใช่ไหมนะพี่
ได้
โอเคโอเคพี่
ออกจอแล้ว
มา
หิวลี่หิวลี่
ลืม
เอาเว้ยไอ้เหี้ย
เสียงแล้วลิกลี่
เอาหน่อย
เอามาดิสู้ไปสู้
มาเอาหน่อยเว้ย
โอ้โห
เอาไอ้เหี้ย
มาแล้ว
นี่แหละคือสาเหตุที่เราต้องมาเล่นจักรพรรดิ
ด้านล่างอ่ะนี่ไง
ไม่ข้างล่างไม่มีใครเล่นข้างล่างไม่มีใครเล่น
แกทำเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่ คนอีสาน
ไม่เลยไม่
เยอะมาก
โอ้ย
เยอะไป
โอ้ยคนลุกไอ้เหี้ย
โคตรเยอะ
เยอะเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
เขาระเบิดบ้านแล้วนะเตรียม
ตามแผนนะ แล้วต้องพูดกันทุกคนห้ามเงียบ
เอาไว้น้อง
ไประดับไประดับขยับแจ็คด้วย
ฟังพี่เล่นตามแผนไม่มีข้อผิดพลาด ไป
ใครเงียบพูดตีปากแค่นั้น ห้ามเงียบ
อีกลูกนึงอีกลูกนึง
มาแล้ววัยรุ่น
เล่นไม่ดีมึงโดนกูเป่าเข้าขั้วใส่ตา
แกตายแน่คนอีสาน
ก็เมื่อกี้มีคนบอกให้ไปเอาระเบิดกันแล้วอ่ะ
อ้าวไม่ได้เอาระเบิดมาเหรอ โหเฮียอะไรเดี๋ยวเยอะจัด
เป็นแผน
ตีให้หมดบ้านแล้วกัน
ตัวละครลับไง
ขออนุญาตเลย ไปเกาะรอเลย
มันเก็บตู้ไม่ได้อะกูได้แดกๆให้หมดไป
ลูกแรกเราต้องมานะลูกสองเอาจริง
เป็นแผน ไม่ต้อง
การท้ายเราก็ใช้ให้หมด
กินไปก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้กินซะ
คิดว่าขึ้นมาเขาจะปืนเข้ามายิงปะ
เออ
เขาแล้วบอก
เขา
ลืมมาระเบิด
เขาไม่ได้ระเบิดลูกมาไปซ่อมป่ะ เพื่อนดูเขาไม่ระเบิดลูกมาไปซ่อมป่ะ
ระเบิดแค่ลูกเดียวใช่ไหม
เขาซ่อมเปล่า
ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อม
กินยาเทเซ่แล้ว
เดี๋ยวจะซ่อม
เสีย
ซ่อมไหม
เขากลับไปเอาอยู่นะ
ซ่อมได้นะแต่ว่า
มานานเขาไปขับไปเอาก็แป๊บเดียวจบเลยไอ้เหี้ย
มันต้องเต็มร้อยเอ้ยมันต้องแตกอ่ะมันถึงจะซ่อม
เออมันต้องแตกเลย
เราก็กดระเบิดเองแล้วซ่อมดิ
วัด
เขาก็พุ่งเข้ามาสิ
แผน
ฉลาดว่ะ
ฉลาดสุดอะ
เปิดน่าจะมาแล้ว
เออกูขอลองก่อนอาร์ตดินพี่ป่ะอาร์ต
ระเบิดมาแล้วนะระเบิดมาแล้วนะลูก
ได้ยินได้ยิน
แล้วลูกท้าย
โอเคโอเคพี่
ได้ยินครับ
ลูกท้ายแล้วลูกท้ายแล้ว
เตรียมรับ
ไปรับไปรับไปรับบ้า
เตรียมตัวเลย
เตรียมรับแรง
รับอยู่รับอยู่เนาะ
อาวุธพี่อะไม่ถือ
มา
อาวุธมึงอะ
ก็ได้
ไม่เห็นเนี่ยมึงเพิ่ง
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เขารอยิงนะกินยากันเลย
จากการกินไว้
คุย
นี่ขึ้นไปอย่า
เน่อย่าดิไปดิ
ขึ้นไป
อ่า
ไป
นิ่มนิ่มนิ่มจัด
ช่
วยเพื่อนด้วย
ใช้ไปเลย
ตายคนนึงอ่ะหลงตาย
ปืนล้ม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 
ลบลบ
ชุบไปเยอะชุบไปเยอะ
ชุบหลงคนนึง
ปืนกินปืนกินยากันปืน
ชุบลงนะชุบลง
ห่อไปห่อไป
ตัวล่างเลยห่อตัวล่างเลย
เฮ้ยมึงเก็บตัวปืนที่เตียงดิมึงเก็บตัวปืนที่เตียง
เดี๋ยวผมอุ้มเอง
คุยอุ้มแล้วคุยห่อแล้วเอาหลวงครับตำรวจมาแล้วครับจะหยุดไม่หยุดครับตำรวจมาแล้วครับ
ชุบแล้วชุบแล้วไอ้ตรงนี้ชุบแล้ว
พี่พายุหาคีหน่อยดิ
เขียหมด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 
พายุหาคี
ชุบชุบ
เอาอยู่เอาใครยิง
เปิดฮาคีดิ
เฮ้ยเขาเปิดฮาคี
ชุบเพื่อนหน่อย
ไม่ตายพี่พิมพ์ไม่ตายพี่พิมพ์ไม่ตาย
กูตื่นแล้ว
โอ้ TC เอาเหี้ย
อย่าเพิ่งครบหน่อยเฮ้ย
ตายอุ้ย
ตายตายตายตรงนี้ตายตรงนี้ตายช่วยเพื่อนนี้
ห่อไป
เด้
ไป
ห่อเลยกูชุบหัว
จะชุบพี่รันนะ
เอ้ยไปตัวเดียวเองในบ้านมันเล่นยากอะมันแคบเอาเขาชุบกู
พอผิดเอ้ยพี่พิมพ์
ดีชุบดีชุบเพื่อนดี
พี่พิมเห็นไหมที่เปลี่ยนเสื้อ
วิทเบสไอ้ไว้
หัวทองตื่นหัวทองตื่น
ล่วง
ตาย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 
อายุตื่นยัง
ตายบ้าคนนึงตายบ้าบอกคนนึงตายบ้าบอก
โฟกัส
ห่อด้วยโฟกัสห่อด้วย
ชุบไปจ้าย่าง
ห่อด้วยห่อด้วย
หนูห่อแล้วหนูห่อแล้วเดี๋ยวหนู
ล่วง
ห่อพี่ห่อเลยพี่ห่อเลย
พี่เอาไปแล้วพี่เอาไป พี่มานี่
ล้อหมดออกพร้อมกัน
หมดบ้านนี้เอา
ไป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 ศพ
กูยังไม่จบกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
เอ้ยมึงอุ้มศพคนนี้ไปดิอุ้มคนนี้ไปดิ
ถอยถอยจะห่อ
ชุบไอ้จักหน่อยถ้วย
ไอ้ชุบเพื่อน
ลงรถออกไม่ได้พี่ลานไอ้เหี้ย
ออกมาก่อน
ออกไปออกไปออกไป
เฮ้ยข้างล่างบ้านมีคนนึงอ่ะ
กูยังตึงกูยังตึงมาดิมาดิไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
รั้วให้หน่อยระเบิดประตูรั้วให้หน่อย
มาดิเฮียไหวกูเปล่า
ออกระเบิดประตูรั้วให้หน่อย
พี่พายุอุ้มเลยไหม
ไอสัตว์มาดิเฮียจะไปไหนกันเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วห่อเลย
เจ๊ยืนเฉยกูห่อไปแล้วไม่มีห่อแล้วลุกได้ลุกไปลุก
ไปเลยพี่พายุไปเลย
เออ
ไอ้คิดจะหมดแล้ว
ตายตายตายปะ
มาห่อห่ออีกห่ออีกห่ออีก
ยากหน่อยยากหน่อยกูอย่างตึงกูอย่างตึง
พร้อมยังพร้อมยัง
ลบลบลบพี่ลบลบ
ห่อดิห่อดิห่อห่อ
กูอย่างตึงบอกเลย
พี่มายุงไปขึ้นรถเลยพี่ไปขึ้นรถเลย
ไอ้จักไปไหนแล้ววะ
แล้วพี่ตายตายปะ
ยังยัง
อุ้ยโดนยิงกินยากัน
มีแดกกัน
หาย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 พี่กู
ไม่ ฟังนะไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ไม่ตาย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ย
เคสก่อน
ชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเร็ว
เฮ้ยกูเก็บไปอย่างเยอะ
พี่ชุบพี่ชุบแล้วใครไปห่อใครรถได้เลย
ยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เก็บอย่างเยอะ
ช้า
พี่ทำห่อพี่ทำห่อเดี๋ยวอุ้ม
โดนห่อเลย
หมดแล้วห่อไปแล้ว
แต่กูตึงจัดอะแม่งโดนกูปัดปวดเยอะจัด
จะหมดแล้วมึงชุบยังอ่ะ
มาโซนมีรถไหมแล้วชุบแล้ว
ไปไหน
มา
ใครว่างบ้างใครว่างบ้างวายว่างป่ะ
วุ่นวายจัดทีนี้
ไปด้วยเพราะว่าจับมันอุ้ม
ไป
สับหลุดพี่สับหลุด
เมื่อกี้กูน่าจะหนีว่ะไม่ได้หนีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าตึงจัดตัวนี้
เย็นขึ้นรถกันหมดแล้วนะใจเย็น
กี้โดนผมไป
พร้อมยัง
พอโดนผมไปหลายตัวอยู่อ่ะเกือบ10ได้มั้ง
สนใจแล้วพอ
หนึ่งสองสาม
ออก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 
แล้วออกแล้ว
เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวลงบ้านนะ
มันเยอะเกินเว้ยเมื่อกี้ผมตีไปเกือบ10ตัวเยอะเกินไม่ไหวจริง ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ไฮไลท์แล้ว กดเคสเลยละกัน ลืมกดเคสเนี่ยเว้ยแต่โบ เอ๊ะลากสองว่ะ
19 คน
เดี๋ยวเอาให้โดนจับสกอร์โดนยิงโดนยิง
เหมือง
ข้อกูมาพ่อกูมา
สะพาน
พ่อกูมานั่นแหละ
ไม่มึงฟังกูก่อน มึงฟังกูมึงฟังกู
เอาตำรวจ
มึงฟังกูมึงฟังกูก่อนดิเฮ้ยเหมืองสะพานเหมืองมีสไปแท็บ
เอาดิเอาดิเอาดิพ่อกูมาดิไอ้สัส
มึงเห็นเป้า
เอาดิเอาตำรวจบัมทำไมอ่ะ เอายางแตกสียางเขาเหรอ
โอ้ยเฮียไม่มีใครฟังกูเลยสัตว์
เอาใจเย็นได้เพิ่งทะเลาะกันนะอ๋อแตกสียางแล้วแตกสียางแล้ว
ไม่รถ
ยิงโคตรแม่น
กูเกมนะกูเกมแอมนะเฮีย
ยิงโคตรแม่น เอา เอา พวกวิ่งอีก เอาทิ้งศพแล้ว เอาทิ้งศพแล้ว เอาแหละกูรอแล้วเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อน โอเค กูรอดแล้วเดี๋ยวขับไปเฉิดต่อเดี๋ยวไปเอาก่อน
นี่นี่นี่ศพอยู่นี่ศพอยู่นี่ศพอยู่นี่
เดี๋ยวไปเฉิดต่อแค่นั้นแหละ ขอบคุณครับ อ้าว ตำรวจให้ผมลงก่อนไหม โอ้ยโดนห่อกันบานเลยไล่ยังไงเนี่ย ส่งไอ้นี่หน่อยได้ไหมครับ อ้าวเขาจับผมไปอ่ะอ๋อก็ได้ขึ้นรถได้ อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ คือท่าอะไรเนี่ย ปั๊มยารอเลย ไปเกาะด้วย เกาะไอ้นี่หมดเลยอ่ะ ใส่เกาะใส่อะไรรอเลย เกาะน้ำเงินผมหมดเลยอะเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้ ขอบคุณครับ เฮ้ย นึกว่าติด ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อุ้ยมันนี่หว่าใช่ปะ